ว่าก็ต้องสู้กันต่อค่ะนี่เลยเหมือนคนนี้เลยนะคนดังยุค 90 เป็นพี่ป้องนั่นแหละนะอดีตพระเอกดังยุค 90 ค่ะหนุ่มแฮ็ครุ่งเรืองคุณผู้ชมอดีตพระเอกคนนี้เนี่ยเคยฝากผลงานผ่านหน้าจอหลายเรื่องหลายราวเลยอาทิเช่นรัก 8,900
เขาเล่นกับพี่ป้องด้วยเรื่องนี้
แน่นอนเงาอโศกจำเลยรักแล้วก็สะใภ้ก้นครัวคุณผู้ชมนะหลายเรื่องก็คือดังๆทั้งนั้นเลยล่าสุดค่ะมีประเด็นในโลกโซเชียลทำเอาหลายคนฮือฮานะเมื่อมีคลิปหนุ่มแฮ็กเนี่ยไลฟ์สดขายเสื้อผ้าผู้หญิงผ่านทาง
ค่ะ
TikTok จนเกิดเป็นกระแสข่าวขึ้นมาบ้างก็ว่าอุ๊ยอดีตพระเอกดังตกอับเหรอจนต้องมาไลฟ์ขายของซึ่งธุรกิจงานขายเสื้อผ้าเนี่ยเจ้าตัวเปิดร้านชื่อชาลิดาค่ะแล้วก็เปิดขายมานานเกือบ10
ค่ะ
ปีแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งจากคลิปไลฟ์ขายของครั้งแรกค่ะก็มีคนเข้าไปสอบถามแล้วก็ส่งกำลังใจให้หนุ่มแฮ็กเนี่ยมากมายเลยเพราะว่าสาเหตุเจ้าตัวนะโพสต์บอกเหตุผลที่ต้องลุกขึ้นมาไลฟ์ขายเสื้อผ้าก็เพราะว่าทุกวันนี้แทบจะขายเสื้อผ้าไม่ได้ยอดเลยมันตกฮวบเนี่ยเกิน 50% เลยนะคะซึ่งอดีตพระเอกดังค่ะเปิดใจผ่านพี่ออนนี่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยแหละบอกว่าเจอกับภาวะเศรษฐกิจซบเซาต่อเนื่องมาตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกัดฟันสู้มาตลอดเลยแต่ปีนี้สถานการณ์โอ้โหมันแย่ถึงขีดสุดจริงๆต้องทำทุกวิถีทางนะเพื่ออยู่ให้รอดไม่ว่าจะเป็นการแบ่งพื้นที่เช่าร้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายจากเหตุการณ์ที่เจอตอนนี้เรื่องที่ทำให้เสียใจที่สุดคืออะไรรู้ไหมเชอรี่ ต้องเลิกจ้างพนักงานที่ทำงานมาด้วยกันตลอด10 ปีแล้วก็รายได้นะที่มีเนี่ยมันไม่พอจ่ายจริงๆแล้วก็จากมรสุมต่างๆค่ะที่เจอยอมรับเลยว่าเครียดนะเครียดหนักจนเกือบเป็นโรคซึมเศร้าเพราะในวิกฤตเนี่ยก็ยังมีภรรยาแล้วก็ครอบครัวที่คอยให้กำลังใจเสมอนะคะในส่วนการลุกขึ้นมาไลฟ์ขายของค่ะมองว่าเป็นทางรอดแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะต้องปิดกิจการค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะพร้อมขอบคุณแฟนละครที่ยังจำกันได้แล้วก็เข้ามาส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ
จริงๆอ่ะมันก็เป็นทางรอดของผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าทำวันเนี้ยเราจะรอดไหม แต่ว่ามันทำให้ผมรู้สึกว่า แสดงว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้คือผมมาคิดว่าถ้าผมไปไม่รอดอ่ะ ผมก็จะไปลองขายอย่างอื่นแบบผมก็ลองแล้วนะแบบเพื่อไม่ให้มันแบบจบที่ตรงเนี้ย ผมก็ลองไปแบบทำ ขนมจีนแกงไก่เปิดรับออเดอร์แบบเนี้ยครับแล้วก็แบบ ลองทำเค้กขาย เผื่อว่าแบบ มันก็ไม่ไหวจริงๆอะไรเงี้ยครับผมอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าคำว่ามืดแปดด้านเป็นยังไงอ่ะ เจอกับตัวเรื่องธุรกิจเนี่ยครับ แล้วตอนแรกผมอ่ะเกือบเป็นโรคซึมเศร้าเลยเพราะว่าผมนอนอยู่อ่ะผมก็แบบผวาตื่นทุกคืนอ่ะคือแบบ มันเครียดมากมันเป็นช่วงชีวิตที่ยากแต่ว่าพอแบบผมเหมือนได้กำลังใจอ่ะแบบจากคนรอบข้างจากครอบครัวจากคนรอบข้างจากแฟนๆที่เคยแบบจำเราได้อ่ะผมก็แบบว่ากลับมาคิดใหม่ว่า ทุกวันเราก็ต้องสู้ ต้องสู้วันนี้มันพลาดก็ต้องสู้ใหม่ก็ไม่เป็นไร
อ๋
โอ้นะ
เก่งนะดิฉันชอบมากเวลาพ่อค้าที่ขายชุดผู้หญิงแล้วแบบ
เนาะ
รู้แล้วก็เข้าใจในการอธิบายลวดลายต่างๆวัสดุอะยากเหมือนกันนะเสื้อผ้าผู้หญิงขายอะ
โอ้ จริงนะเอาพี่สู้ต่อไปค่ะคุณพี่ขาคุณผู้ชมขาอีกหนึ่งเรื่องละกันนะคะต้องบอกว่าโดดมาทำซีรีส์วายเป็นเรื่องที่2ไม่เท่าไหร่นะมีดราม่าซะแล้วสำหรับผู้จัดคนเก่งของเรานะคะพี่หน่องอรุโนชาค่ะคุณผู้ชมมันปวดหัวจริงๆสำหรับเรื่องดราม่าคุณผู้ชมมันเป็นยังไงไปฟังกันหน่อยก็เพราะว่าซีรีส์เรื่องล่าสุดที่เจ้าตัวนั้นสร้างนะคะมีนักแสดงหนุ่มนะคะน้องเชลธนกฤษค่ะร่วมแสดงอยู่ด้วย
อืม อืมค่ะ
เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าตอนนี้นักแสดงหนุ่มกำลังมีกระแสข่าวดราม่าสุดร้อนฉ่าเลย
อืม ค่ะ
กับเรื่องโรคราว
โลกแปดใบ
โลก 8ใบ
อืม
นะคะเป็นเรื่องราวโลก8ใบนี่แหละจนถูกต้นสังกัดนะออกมาประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดง
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะพี่หน่องบอกว่ายังไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวหนุ่มเชลเลยเพราะว่าทราบข่าวพร้อมๆกับทุกคนจริงๆแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ถ่ายทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วถามว่าพอมีกระแสข่าวแบบนี้จะตัดฉากที่มีน้องแสดงทิ้งไหม
อืม
พี่หน่องบอกว่าด้วยการทำงานทุกอย่างมันตัดต่อเสร็จหมดแล้วอะแล้วก็ฉากที่มีน้องอะมันไม่กี่ตอนเอง
อืม
การเป็นศิลปินก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเกิดสิ่งใดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาประเมินว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนว่าในเรื่องนี้เนี่ย Reset เองเนี่ยก็ไม่ถือว่ามีน้องมีเยอะมากค่ะ ยังไม่มีโอกาสได้คุยเลยค่ะ เพราะว่าเห็นแต่ข่าวคือตามข่าวกับ เรื่องนี้ก็เหมือนทุกๆคนเลยค่ะ เป็นกระแสของสังคมที่เราเข้าใจได้ค่ะว่ามันเกิดเรื่องตรงนี้ขึ้นก็ เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราก็ต้องพิจารณาในต่อไปอีกทีหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วก็อยากให้ดูเรื่องราวและความสนุกของเรื่องนะคะ แล้วก็ ในส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องจากน้องเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็ มีไม่ได้เยอะก็อยากให้ เดี๋ยวลองติดตามชมค่ะ ก็ยังไงก็ติดตามชมซีรีส์ด้วยนะคะ Reset
ก็คือฉากน้องไม่ตัดทิ้งนะคะแต่ก็คงไม่มีภาพน้องตอนอยู่ในการโปรโมทซีรีส์นะคะพี่หน่องได้บอกไว้จ้ะ
ใช่ค่ะคุณ